สวัสดีจ้า ตื่นเช้าๆมา คิดพ้อว่ามีธูปเอามาจากวัดถ้ำแสงธรรมก็สิขอ ลองจุดดู ไว้ถ้าไปซื้อ ไว้จะเสี่ยงโชค อันนี้อั่นข่อยนี่จุดธูปสิบห้าดอกเด้ของข่อย เพราะว่าหลวงปู่บอกของข่อยข่อยต้องจุดสิบห้าจะยามข่อยไหว้ปู่พญานาค ของข่อยมันบ่คือหมู่แหม ปกติเพิ่นก็จะจุดเจ็ดจุดเก้าเนาะ จุดเจ็ดจุดเก้าแต่ของข่อยอะต้องจุดสิบห้าข่อยก็เลยต้องถือสิบห้าตลอด เอาเดี๋ยวข่อยจุดธูปอ่านี่จุดนี้แล้ว โอ้ข่อยก็ยากยากบ่มีคลิปลงหมู่เจ้า แต่ว่ามื้อมื้ออื่นน่ะข่อยจะไปพิมายก็สิพอมีคลิปอยู่ดอกอุ้ยดอกไม้สวยแท้โอ้ยสวยเนาะคันถ่ายเอาลงก็สิพอได้สวัสดีตอนเช้าอยู่เดะมะหอมจ้ะข่อยนี่ล่ะเอามาปลูกอ่ะกำลังแตกออกอีก เป็นดอกตูมอันนี้ก็บ่เป็นหมากให้ ว่าจั่งใดเจ้าว่า โอ้ยนายเดะ มันสิได้ฟันกันถิ่มแล้วบัดบ่เป็นหมากเป็นมือกให้ แต่ว่าอั่นต้นที่มันดกๆนั่นคือกันเดะล่ะ มันก็เป็นจั่งซี้ล่ะจ้ะ ตอนแรกก็เป็นจั่งซี้ล่ะบ่เป็นหน่วยเป็นหยังเป็นหน่วยเดียวข่อยแฮ่งไปจุดไฟสุมอยู่หม้องหั้นบัดนี้พอข้อยไปเมืองนอกข้อยกลับมาจั่งใดมาอันหมากเต็มเลยแหมอันนี้ก็ห่าคือกัน บักนาวข่อยคือกันข่อยขู่ว่าข่อยสิฟันถิ้มแล้วเป็นหมากให้ อันนี้ก็สิบ่ได้มาจัดการซะติ มีแต่ดอกก็บ่เป็น คันปลูกอันต้นอันนี้คือกัน เขาว่างามงามงามเขาเฮ็ดงามงามบ้านเขา เป็นพุ่มงามของข่อยแล้วแตกเป็นนั่นเอียงไปใส่ไปใส่รั้วเอียงใส่รั้วบัดข่อยก็ได้ตัดออกเลยเป็นอยู่พอส่ำนี่ ต้นอันนี้ก็เอียงเทื่อสิผ่านรั้วมาได้ เทื่อสิผ่านรั้วมาได้เทื่อสิมาเป็นขึ้นจั่งซี้ไคแต่มันรอดบ่อึดแต่แนวสิเฮ็ดข้อย แต่มันงามงามมีแต่คนถามว่าดอกอิหยังข้อยก็บ่รู้ว่าดอกอิหยัง เบิ่งใบกับดอกสีขาวข้อยก็มักข้อยก็สะออนมันอยู่ อันเทื่อสิอั่นผ่านมาเด้อจ้าเทื่อสิเอียงผ่านรั้วนี่จนเลินจนอันนี้หมด ผู้ใดเบิ่งคลิปข้อยจบข้อยก็ขอบคุณเด้อบ่มีแนวสิลงแหม อันสตรีมสเติมผ่านแล้วแต่ว่าบ่มีคลิปลงหมู่เจ้าเจ้าสิว่าจั่งใดผ่านแล้วก็บ่มีคลิปลง เอามาให้เบิ่งบ้านข่อยบรรยากาศยามเช้าๆ